รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Hi everybody and this is English Chitchat.
English Chit Chat เมาส์ไปเรียนไปไม่มีเบื่อกับนุ่นณชนันและผมตูนวรัตน์นะครับ
ค่ะ
วันนี้จะพาไปทำฟัน
อื้อห
อืมืคือ
อเป็นสิ่งที่เด็กๆจะแบบ
กลัวนะ
dentist หรออย่างเงี้ย
โอ้แค่ได้ยินแบบเครื่องกรอฟันก็เสียวแล้วอะคือไงนะ
ค่ะ
แต่การไปหาหมอฟันไปตรวจสุขภาพฟันเนี่ยทุกปีเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ถูกต้อง
เรื่องการขูดหินปูนการดูแลความสะอาดต่างๆ คุณเคยหาหมอฟันแบบทรมานที่สุดเจ็บปวดที่สุดคือไปทำอะไร
ถอนฟันคุด
โอ้ยเหมือนกันเลย
ถอนฟันคุด
เคยดัดฟันไหม
เรียกว่าพอจะพูดที่ไม่มีเสียงเลยนะคะ
เสียงหายไปแล้ว
เคยดัดฟันค่ะ หัวผ่านมาหมดแล้วฟันคุดก็ถอนแล้ว
อ๋อ เพราะฉะนั้น
แล้วก็ดัดฟันเรียบร้อย
อืม อ่ะเรื่องของหมอฟันมีอะไรควรรู้บ้าง ไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันนะครับ เริ่มจากคำศัพท์ก่อนเลยครับ กับคำศัพท์น่าใช้ แน่นอนนะครับ คนไปหาหมอฟันเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหา จะไม่ได้แบบมาดูเฉยๆเป็นไรไหมจะแบบปวดฟัน
ค่ะ อืม
ฟันผุ
Oh I have a toothache อย่างเงี้ยเออปวดฟันนะ
อืม
toothache นะคะอืม
ครับ แล้วถ้าปวดฟันแล้วระบุเจาะจงไปเลยอ่ะหมอบอกฟันผุ
อืม โอเค
ฟันผุเรียกว่าอะไร
จริงๆคำว่าผุก่อนเลยนะคะ คือ decay
อ๋อ
decay D E C A Y นี่แหละ decay ก็คือฟันผุนะคะ tooth decay มันเลยหมายถึงอาการฟันผุ
decay ต้องมี ed เพราะมันผุไปแล้วฮะ
ใช่ ถ้าเราจะพูดว่าฟันซี่นั้นผุก็จะกลายเป็น decayed tooth นะคะ
โอ้
ถ้า tooth decay คืออาการฟันผุ แต่ถ้าเราจะพูดว่าฟันซี่นั้นของพี่ตูนเนี่ยนะมันผุแล้วเนี่ย
อืม
you have a decayed tooth
อืม อ่ะสมมุติเราเป็นเจ้าหน้าที่เป็นร้านหมอฟันแล้วกัน เป็นแผนกแบบโอเปอเรเตอร์ต้อนรับลูกค้าแล้วลูกค้าเป็นชาวต่างชาติเข้ามา
ค่ะ อืมอืม
บางคนแบบเฮ้ยตกใจเฮ้ยจะคุยกับฝรั่งไงดี เขาอยากจะมาขูดหินปูน
scaling
โอ้
scaling ก็คือการขูดหินปูนออกนะคะ
อ๋อ
เอามันออกไปนะ
ครับ
อืม
อ่ะมาเรื่องที่เราเกริ่นไว้ดีกว่าคำที่เจ็บปวดที่สุดในการทำฟันฟันคุด
คุดทูต
เดี๋ยวเขาก็เชื่อ ฟันคุด
โอเค
มันเรียกว่าอะไร เออผมอยากรู้มากเลยทำไมแปลว่าฟันคุดเนอะ
คำมันน่ารักมากเลยนะคะ คือ คำว่าฟันคุดเนี่ยเขาจะเรียกว่า impact tooth ก็ได้หรือ
ฟันที่ทรงพลังเนี่ยเหรอ
อุ้ย ทรงพลังจริงเป็นไงล่ะแทบจะเอาไม่ออกอะหมอโยกแล้วโยกอีก
เออจริง จริงถ้าไม่ได้ฉีดยาชานะโห
เอ อ โอ้ยขนลุกขนลุกขนลุกคือสามารถ
อ๋อก็เลยเป็น Impact Tooth
impacted tooth นะคะ หรือจะบอกว่า wisdom tooth ก็ได้นี่ก็น่ารัก เป็นฟันแห่งภูมิปัญญา
แล้วถ้าการผ่าฟันคุดเรียกว่า
การผ่าเนี่ยเราจะเรียกมันว่าขอเรียกเป็นการเอาสิ่งนี้ออกแล้วกันเพราะไม่ว่าจะผ่าจะถอนคือคุณก็ต้องเอาไอ้เจ้าฟันคุดเนี้ยออก
อืม หรือฟันผุก็ตาม
อ่าเราก็จะพูดเลยนะคะ คือคำว่า removal อันนี้คือคำนามนะ แปลว่าการถอนออกหรือการเอาฟันนั้นออกเช่นเมื่อกี้เราบอกเราจะเอาฟันคุดออก
อ๋อ ครับ
ก็ต้องบอกว่า wisdom tooth removal
เหมือนแบบ Make up remover
อ่าเห็นไหมคะ
ลบเครื่องสำอางออกเนี้ย
ใช่นะคะ ทีเนี้ยอันนี้คือเป็นคำนามนะคะ แปลว่าการผ่าหรือการถอนฟันคุดออกไปแต่ถ้าเราจะพูดเป็นประโยคนะคะ
อืม
ประโยคเหมือนเนี่ยกลับมาเล่าพี่ตูนฟังว่า เอ้ยพี่ตูนนุ่นไปถอนฟันคุดมาแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
อย่างเงี้ยเราก็จะพูดอีกแบบหนึ่งก็คือ I got my wisdom tooth removed
อืมอืม
นะคะ ก็คือเราไปจัดการให้หมอเขาเอา wisdom tooth เราออกไปแล้ว
เฮ้ยจริงๆอันนี้ได้ทำคอนเทนต์ได้ตอนหนึ่งเลยนะ คุณไปหาหมอฟันแล้วคุณก็กัดสำลีถ่ายอ่ะ
คุณไปดูไหมนี่เคยทำเมื่อสามปีสี่ปีที่แล้ว
อ๋อเหรอมีแล้วเหรอ
แล้วก็
อ๋อแล้วถอนมาจริงป่ะ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะนุ่น ถอนจริง
เหรอ โดยที่ฟันไม่ผุเพื่อคอนเทนต์น่ะเหรอ
เหมือนคางทูมเลยอะ แบบเอาออกไม่ได้อะบวมมาอย่างนี้เลย
โห
มัน so swell swelling
ทำอีกไหม
swell
<laughs> ไม่เอาแล้วนะ
<laughs> คำว่าบวมคำว่าบวมแวะกลับมาเลย
swelling คือบวม
บวมคือ swelling ใช่ มัน swelling มันบวมมากเลยอะค่ะ เราก็บอกได้นะ ถ้าใครไปจัดการถอนฟันออกแล้วบอกว่า
อืม
I got my tooth removed ก็ได้หรือจะบอกว่า
อื
I got my tooth extract ก็ได้คำว่า
ม แล้ว
extract นะคะ แปลว่าเอาออก
นอกจากเขาบวมมันมันมีแบบอาการอักเสบไหมโดยรวมแล้วมันอาจจะเจ็บบวมปวดใดๆอย่างเงี้ย
อืม อ่าโอเค มีสอง in ที่เจ็บปวดมาก
อืม
in แรกคือ inflamed
อื
inflamed คืออักเสบ
ม อืม
อีก in หนึ่งก็คือ infected อันนี้ติดเชื้อ
โอ้ยยิ่งไม่ดีเลย
เครียดเลยนะคะแต่ว่ามันก็จะบ่งบอกผ่านอาการบวมนี่แหละ
อืม
เพราะฉะนั้นมีอาการอะไรแบบนี้อย่าอยู่เฉยๆ
อืม
ต้องไปหา dentist
อืม
นะคะไปหา dentist ก็คือหมอฟันนะคะ หรือ dental nurse อ่าคือหมอืฟันก็ต้องมี
อ ม
nurse อีกคนนึงเนอะเป็นเหมือนพยาบาลผู้ช่วยอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้ช่วย ผู้ช่วยหมอฟัน
ก็คือ dental nurse นะคะอืม
ครับผมอีกนิดนึงก่อนจะไปเรื่องอุปกรณ์ในการทำฟัน ผมอยากรู้ว่าอุดฟันอ่ะ
อ่าโอเค โอเค
อุดฟัน
อุดฟันเนี่ยเราใช้คำว่า filling
อ๋อ เติมเนี่ยเหรอ
อ๋อน่าสนใจไหม filling ที่เหมือนแปลว่าเติมให้เต็มแบบนี้เลย
เหมือนฟิลเลอร์เหรอ
เออใช่เนอะ
ใช่ไหมก็เติมไง
เออเติมเหมือนกันนะคะ filling ก็คือการอุดฟันลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เช่นหมอไปดูบอก oh you you've got a hole
อืม
คุณมีรูนะเนี่ยก็คือคุณมีฟันผุที่แบบเป็นรูอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เป็นช่องอยู่
บอกได้ว่า hole H O L E คือรูหรือว่าหลุมนั่นเองเพราะฉะนั้น
อืม
oh you've got a filling
อ
ก็คือต้องใส่ filling เข้าไปอ่ะ
ืม ต้องอุดเข้าไป
ใช่ tooth filling ก็คือการอุดฟันค่ะ
เอาล่ะ ทีนี้เวลาเรานอนอยู่บนเตียงหมอฟันเนี่ย แล้วเราก็จะเงยหน้ามองเพดาน
อืม
บางที่ก็จะมีแบบผ้ามาคลุมให้
แล้วมีแสงไฟส่อง
แล้วมีช่องช่องเปิดเฉพาะปาก
ค่ะ
แล้วมันจะ panic อะ panic แบบหวาดกลัวไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่อะ
เออ เออใช่
แล้วหมอเวลาเรียกเขาก็จะไม่อธิบายนะอ่าตอนนี้เรากำลังทำสิ่งนี้ เขาก็จะพูดแบบ
เขาคิดเขาเออใช่
suction suction อะไรบ้างอะคำศัพท์ที่ควรรู้ในขั้นตอนนี้นุ่น
อ่าโอเค เอาคำว่า suction เนี่ยแหละที่บอกเมื่อกี้ suction นะคะมาจากคำว่า suck ที่แปลว่าดูด ไม่ใช่
อ๋อ
suction เลยเนี่ยมันคือเครื่องดูดนั่นเอง
อืม
อ่า suction
ดูดเหมือนเหมือน sucker ก็คือปลาเทศบาลปลาดูด
ใช่ปลาดูดนะคะ
อืม
suction ก็คือไอ้พวกที่ดูด
ดูดน้ำลาย
ดูดน้ำลายออกมาแบบนี้ค่ะ อีกอันหนึ่งที่ที่ก็อาจจะช่วยได้ให้ไม่เจ็บแต่จะเจ็บตอนฉีดนิดนึง
อืม อ๋อยาชาเหรอ
ยาชา
อ๋อ
ยาชาคือ anesthetic
โหยาก
ดูยากหน่อย ดูยากหน่อย
anesthetic
ตอนแรกก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองต้องรู้จักคำนี้ค่ะ จนเมื่อตอนที่เราจะต้องไปเข้าห้องผ่าจริงๆแล้วอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าต้องหาละ anesthetic
จะได้รู้ว่าเรียกว่าอะไร
ใช่ คือยาชานั่นเอง
และยาชาในที่นี้ใช้กับยาชาชนิดอื่น เวลาผ่าตัดก็ได้ใช่ไหม
anesthetic เหมือนกัน ใช่ค่ะ anesthetic ก็เป็นยาชา
อืม
เป็นยาที่ทำให้เรารู้สึกว่า
ปากบวมๆอ่ะ
บรรเทา เออบรรเทา <laughs> ใช่ใช่
เวลาฉีดอ่ะ
บรรเทาอาการมันทำให้เรา numb
ครับ
อ่าคำว่า numb นะคะ N U M B numb ก็คือชานั่นเอง
อ่าไม่รู้สึก
เออไม่รู้สึกเออนอกจากเราจะบอกว่าเนี่ย
ครับ
my leg is so numb นะ เราจะบอก I can't feel my leg ก็ได้
เฮ้ย จริงเหรอไม่รู้สึกว่ามีขาแล้วเนี่ยเหรอ
อ่า I เออถูกต้องไม่รู้สึกถึงขาตัวเองเลย I can't feel สิ่งนั้นมันจะแปลว่าเราไม่รู้สึกถึงสิ่งนั้นคือ
โอ้
มันชา
I can't feel my heart
Oh dear Oh dear หัวใจคุณมันชาไปหมดเลยเหรอคะ
โอ้ ไม่รู้ มันใช้ได้ไหมกับอุเปรียบเปยอย่างเงี้ย
ก็ได้นะนุ่นว่าก็ได้หรือจะบอกว่า numb ก็ได้นะคะ
เหรอมันดู cliché มากเลยนะ
หรือจะบอกว่า I can't feel สิ่งนั้น I can't feel my arm I can't feel my finger
อื ม I can't feel my mouth
อ่ามันชาไปหมดเลยไม่รู้สึก
หมอจะได้รู้ว่ายาชามันทำงานแล้ว
ถูกต้อง
เราก็ลุยได้เลยแครกแครกแครก
โอ้น่ากลัวจริง โอ้ยเนี่ยแหละค่ะ เรื่องราวนี่ก็คือพวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่เอามาฝากกัน
อุปกรณ์เนี่ยบางทีหมอเขาจะให้เพิ่มเติมเวลาเรากลับบ้านไปดูแลความสะอาด
ค่ะ
เช่นพวกน้ำยาบ้วนปาก
อืมอืม อ่า mouth wash อ่าน้ำยาบ้วนปากนี่
ไหมขัดฟัน
mouth wash นะคะไหมขัดฟันก็คือ dental floss
อื
floss นี่คือพวกไหมอันเล็กๆ
ม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ไหมขัดฟันนะคะ เอ๊ะพูดถึง mouth wash ทำให้นุ่นนึกถึงคำนี้ gargle
กาโก
แล้วก็
แล้วมันมัน ต่างกับน้ำยาบ้วนปาก
rinse it
mouthwash ยังไง
mouth wash จะไปถึงน้ำยาบ้วนปากเลยส่วน gargle คือ verb to กลัวกลัวเออเขาเรียกว่ากลัว
อ๋อการ การกลั้วคอเนี่ยเหรอ
เฮ้ยจำง่ายเนาะกลัว
อ๋อ
gargle กลัว
หรือมันมีรากศัพท์มาจากอย่างนี้ป่ะ
กลัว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 ก็เลยเป็น gargle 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 อย่างเงี้ยเหรอ
มันเลยเรียกกลาก็ maybe นะ
เออ
เอาล่ะคำศัพท์กันไปแล้วมาดูรูปแบบการใช้ประโยคบ้างดีกว่านะครับ กับช่วงประโยคน่าจำครับ หมอหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยอยากจะบอกคนไข้ว่าคุณเนี่ยมีฟันคุดถึงสองซี่ทีเดียว
อือฮึ
แล้วต้องทำการผ่าตัด
โอเค
จะอธิบายยังไงดี ให้ทำใจได้
เฮ้ย
ผมเคยผ่าสามสี่
น่ากลัว
ซี่เลยนะ ก่อนจัดฟันอะ
ค่ะ ทีเดียวเลยปะ
ไม่แน่ใจว่าทีหรือสองที แต่ว่ากินอะไรไม่ได้เป็นเดือนเลยอะตอนนั้นอะ
พอบเลย
ทรมานมาก
อุ้ยใช่ เขาถึงบอกว่าแนะนำให้แบบว่าทีละข้างหรือทีละนี่ดีกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่จะได้เคี้ยวเหลือไว้ข้างหนึ่ง
เออใช่ อ่ะก็บอกได้นะคะอ่ะประโยคคือ คุณมีฟันคุดสองซี่
อืม
ต้องรีบจัดการก่อนจะอักเสบนะคะเอาเอาอันแรกก่อนบอกว่าคุณมีฟันคุดสองซี่ก็คือ
อ๋อครับ
you have two wisdom teeth
อืมหรือว่า impact teeth
คือ ใช่นะคะ แต่ point มันคืออย่างนี้ ตอนแรกเราบอกว่า tooth บางคนงงว่า อ้าว ตอนแรกจดไว้นี่บอกว่า wisdom tooth นี่นาทำไมเป็น teeth เพราะพอมันมากกว่า หนึ่ง ก็เลยเรียกว่า
อ๋อเป็นพหูพจน์แล้ว
teeth นะคะ ใช่นะคะ tooth คือซี่เดียวนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าในกรณีนี้เปลี่ยนว่าคุณมีฟันคุดหนึ่งซี่อ่ะเปลี่ยนแล้วก็จะกลายเป็น
อืม อืม
you have a wisdom tooth
อืม
you have two wisdom teeth that need to be removed ก็คือจะต้องจัดการ remove ออกแล้วนะ
สามซี่ สามซี่เลยอะ
เออ before they become inflamed ก่อนที่มันจะอักเสบนะคุณ
อืม อักเสบอืมแล้วจริงๆฟันคุดนี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องความสะอาดด้วยนะ มันคือการขึ้นที่แบบไม่สมบูรณ์อะ
อืม ไม่ มันคือบุญกรรม
เออมันฝังอยู่แล้วมันไม่ขึ้นตั้งแต่เด็กอะ <laughs> ซึ่งเราจะไปทำยังไงได้ใช่ปะ
มันเป็นเรื่องของวาสนา จริงคุณ
อืม
บางทีก็คิดว่ารอดแล้ว เอาไม่รอดอย่างเงี้ย
ใช่ โผล่มาตอนสามสิบเงี้ย
เออ เครียดอีก
ใครจะไปรู้นะฮะอ่ะทีนี้เราอยากจะอธิบายกับหมอบ้างเผื่อมีเหตุจำเป็นต้องไปหาหมอฟัน
ถึงบอก ค่ะ อืม
ที่ต่างประเทศ
ค่ะ
ผมรู้สึกเสียวฟันซี่หน้ามากเลยเสียวฟันแบบทรมานอ่ะ
อืมอืม อืมโอเค
จะบอกคุณหมอไงดีว่าฉันมีอาการเสียวฟันอะ
เอาคำว่าเสียวไปเลย เพราะหลายคนคิดหนักมากว่าฉันจะเสียว ฉันจะพูดว่าอะไรดีเนี่ย
ใช้กับฟัน
ใช้กับฟัน
เท่านั้น
เป็นเสียวที่ใช้กับฟัน
เป็น negative นะ
ว่าง่ายๆเออไม่นะ
ไม่ใช่แบบ feel good อืม
อันนี้เนี่ยคือคำว่าเสียวเนี่ยบางคนบอกโหไป
อืม
search เท่าไหร่ก็หาไม่เจอเลยเสียว บางที search ไป
ครับ
search มาเจอคำว่า thrilled T H R I L L แล้วเติม E D thrill อันนี้คือเสียวแบบโหตึกตักหัวใจตึกตักตึกตักตึกตัก
ครับ อ๋อหวาดเสียว
มันจะไม่ใช่ฟันของคุณ
ไม่ใช่อาการ
เอออันนั้นมันคือความรู้สึกว่าแบบโหทำอะไรแบบรถขับเร็วมากหรือขึ้นมาอยู่ที่สูงสูงใช่
scare เงี้ยหวาดกลัว
มันคือ thrilled นะคะ แต่เสียวที่ว่านี้เนี่ยมันคือ sensitive
อ้าวเหรอ
อ่าเพราะอะไรก็แน่นอนฟันของเราเนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นหัวใจตึกตักแต่ว่าฟันของเราเนี่ยมัน
อ๋อ
sensitive เจอของร้อนก็จี๊ดจี๊ด
หวั่นไหว
เจอของเย็นก็จี๊ดจี๊ดใช่
อ๋อ
เจออะไรหน่อยก็หวั่นไหวเลย เราก็บอกได้ว่าเรา sensitive มาก
อ๋อเหรอ
อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถพูดได้เลยว่ามันเป็น sensitive หรือ my teeth is sensitive นะคะ
แล้วมันใช้กับอวัยวะอื่นได้ไหมเช่น skin แบบ
ได้เลยเนี่ยแหละ อันนี้คืออุ้ยคำถามน่าสนใจมากนะคะเพราะว่านอกจากฟันเราเนี่ยจะ
อืม
sensitive ต่อสิ่งต่างๆ ผิวเราก็เหมือนกัน
อ่ะบางคนแพ้ง่ายไง
อ่าก็บอกเลยว่า I have sensitive skin
อม
นะคะ I have sensitive skin ก็คืออะไร เจออะไรหน่อยเดี๋ยวเป็นผื่นเจอนี่เดี๋ยวผด
แพ้แดดแพ้ควัน อะไรอย่างงี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแดงๆ เป็นปื้นปื้นอย่างเงี้ยค่ะ
อือๆๆๆๆ
ก็คือ sensitive skin เหมือนกันเพราะนั้นอะไรที่มันขอแปลคำว่าเสียวเนี่ยเป็นคำว่าเอ่อไหวแบบรู้สึกง่ายนะแบบเหมือนกับอ่อนไหวหวั่นไหวง่ายกับอะไรสักอย่าง
อืม
เจออะไรเข้ามาทีก็แปรสภาพมันคือ
อืม
sensitive
อืม โอ้นี่ความรู้ใหม่เลยเสียวฟันใช้คำว่า
นะคะ อืม
sensitive
เพราะว่าจิบอะไรร้อนก็เป็น
tooth
จิบอะไรเย็นก็เป็น เจอมะนาวก็เป็น กินไอติมเป็น โอ้ sensitive มาก
นี่สอนหรือบ่นอยู่ <laughs> ไม่ได้เป็นจริงใช่ไหม
เหมือนมาจาก inner เลยนะ
อธิบายนะ อธิบายนะ
<laughs> อ้าวผ่านไปอีกประโยคนึง
เรื่องต้องกินยาแก้อักเสบ คือบางทีเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นต้องผ่าไง
ค่ะ ค่ะ
หมออาจจะตรวจแล้วบอกว่า เอ้ย ไปกินยาแก้อักเสบเดี๋ยวก็หายแล้ว
อ่าโอเค
อืม
งั้นเอาคำว่ายาแก้อักเสบอันนี้ไปนะคะ ยาบรรเทาอันนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า antibiotics นะคะ
อะไรนะ ขออีกทีสิ
antibiotic อะ
อ๋อ antibiotic
แต่พอเราพยายามพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
<laughs>
antibiotic ก็เป็นเป็น
อ๋อ
antibiotics
antibiotic ก็คือยาฆ่าเชื้อ
ใช่นะคะ เพราะนั้น you need to take antibiotics to ease your pain
อืม อืม
นะคะ to ease your pain คือทำให้ pain หรือความเจ็บปวดของคุณเนี่ยมันเบาลงอืม
เจ็บปวด ลดลง นะครับสมมุติสุดท้ายแล้ว ก่อนที่จะแยกย้ายกับหมอหมอจะนัดมาเจอครั้งหน้า
ค่ะ
เอามาเพื่อขูดหินปูนก็ได้อะ
อืม
ขูดหินปูน เจอครั้งหน้ารวมกันเป็นประโยคว่าไงดีครับ
โอเค คำว่านัดนะคะคำว่านัดเนี่ยใช้คำว่า schedule ก็ได้ schedule ใช่นะคะ
อ๋อ ตารางนัดเนี่ยเหรอ
อย่างเช่น โอเค เดี๋ยวผมจัดการลงนัดให้คุณเรียบร้อยนะ โอเค I schedule a scaling
อืม อืม
scaling เราสอนไปแล้วนะคะ scaling ก็คือการขูดหินปูนเพราะนั้น
ขูดหินปูน
โอเค หมอเสร็จปุ๊บบอกได้ โอเค คุณตูน I schedule a scaling for your next appointment ผมจัดการบุ๊กเลยเรียบร้อยนะครับ
อืม อ๋อ
นัดขูดหินปูนครั้งหน้าเรียบร้อยแล้ว
appointment ก็คือการนัดหมาย next ก็คือครั้งหน้า
ใช่ ใช่ สามารถใช้แบบนี้ได้นะคะ appointment หรืออาจจะไปถึงสมมติตรงกันข้าม ไปถึงที่
คลินิก
ที่คลินิกแล้วบอกเลยโอเค I have an appointment อ่าบอกได้เลยว่าผมมีนัดวันนี้ครับ
อ๋อมีนัด
เวลานี้ยื่นให้เขาดูแบบนี้ค่ะ
อืม ก็เอาบัตรนัดยื่นไป
ใช่
นะครับอ่ะครอบคลุมเรื่องของคำศัพท์แล้วก็การใช้งานจริงในประโยคนะครับ กับเรื่องราวของหมอฟันทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ทั้งนี้เนี่ยก็ขอให้ไม่ต้องเจ็บป่วยไม่ต้องไปหาหมอเป็นดีที่สุด
ใช่ค่ะ
ครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ถ้าอยากจะชมรายการตอนนี้หรือทุกๆตอนย้อนหลัง คลิกชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี รวมถึงทุกช่องทางที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้เลยครับ ส่วนวันนี้ตูนวรัตน์และนุ่นณชนันลาไปพร้อมกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ